เป็นไอ้เส้นเลือดอักเสบอะเข้าใจไหมเนี่ยถ่ายรูปไว้ดู มันขึ้นมาคืนทั้งคืนไม่ได้นอนเลย คืออื้อหืออยากใจอยากจะมานี่จะไปโรงพยาบาลก็จะไปนี่ เจเนี่ย คนที่ข้างบ้านอ่ะเขาให้ที่ให้ขายที่ให้เขาก็บอกอยากพาให้มารักษาให้หาย เข่าเสื่อมหมอจะผ่าข้างละสองแสนห้าลูกบอกแม่ผ่าเลยพอบอกผ่าเราก็เครียด
อืม
อยากปะเออ
กลัวเจ็บ แล้วเนี่ยเป็นฝี
อืม
เป็นฝี อื้อหือใครก็บอกฝีขึ้นแล้วจะรวยคนโบราณ
เออ
ไม่เอาแล้วรวยอย่างนี้ มันขึ้นน่ากลัว
เมื่อกี้หนูหนูก็เลยพูดให้ฟังว่าคนโบราณ
เนี่ย หมอเขาบอกป้าขูดขูดแล้วยัดหมุดถึงจะหาย
อ่า อ่า
ก็เลยบอกไม่ได้
อืม
ไม่เอาเดี๋ยวไปรักษาเองกินยาถ่ายมั่งยาหม้อมั่งอะไรมั่งก็ว่าไปเนาะ
อืม อืม
วันนี้เจ๊เขาอยากให้มาหายเนี่ย
อืม
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ครับ
ก็เบาขึ้นนะเนี่ย
อืม
เอออาจารย์บอกให้พ่นอีกครั้งหนึ่งก็
อืม
เอาเอาเอา
ยังบอกว่า
มาด้วยเหรอเพิ่งมาเหรอเนี่ยเออ
คือมัน ดีขึ้นอะ
อ่า
ไม่รู้นะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเดินขาลากเลยอะ
อ่า
แล้วนี่มันรู้สึกไม่ไม่นั่นแล้วไม่เสียวแหละทีแรกเที่ยวแรกก็เดินกุ๊บกุ๊บนี่ตอนหลังเดินไม่กุ๊บ
นี่ก็หายปวดหัวเข่าเยอะ
ยังตึงอยู่นิดต้องอาจารย์บอกซ้ำอีกทีหนึ่ง
เออก็อย่างนั้นเนี่ย
ก็เลยนั่นแหละก็เลยว่าเดี๋ยวจะซ้ำอีก เดี๋ยวให้เขาน้องๆเขาทำ
เออซ้ำทีหลังก็ได้สายๆพัก
ไม่น้องเขาทำกันก่อนให้น้องเสร็จก็พอดีอ่ะอาจารย์บอกเดี๋ยวจะทำให้ยังบอกแหมอยากได้วิชาจังจะไปรักษาคนแถวบ้าน
เออใช่
เนี่ยฉันเป็นเนี่ยดูสิมันขึ้นผุ่นเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
เต็มตัวเลยนะเนี่ยขึ้นยาแก้แพ้นี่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 มันขึ้นทั้งตัวเลยเนี่ย
อืม
หัวหูตาเตอเนี่ยสองวันมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
นี่เขาเรียกว่าเส้นเลือดอักเสบ
ใช่หมอเขาเอาเนื้อไป
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายมันเวลาแล้วเราลมพิษเนาะเหมือน
ตรวจเนี่ยมันขึ้น
อ๋อ
ลมพิษเหมือนป้าดงป้าดงดูแล้ว
เคยกินยาประดงกินยาอะไรแล้วไม่หายเนี่ยเขาบอกเส้นเลือดหมอสมัยใหม่นะ
อ๋อ อ่า
หนึ่งในล้านคนน่ะ
อุ้ย
เนี่ย
อ๋อ
ก็ป้าโชคดีนะหนึ่งในล้านคน ก็บอกโอ้โหโชคดีที่เป็นหนึ่งในล้านคน
อืม
ก็เลยว่า นี่ไงฝีเนี่ยเนี่ยดูมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมน่ากลัวไหมล่ะ
อุ้ย ครับโอ้ย
ยาอักเสบก็แล้ว ยาถ่ายก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่หาย
ครับ
เขาบอกคนเขาบอกเออ ฝีขึ้นรวยคนโบราณเขาพูดอย่างนั้น
รวย เออเออเออ
เราก็บอกสาธุไอ้รวยเหอะ
เออแต่มันขึ้นจุกเดียวที่ว่ารวยนี่มันขึ้นหลายจุกไม่ไม่รวยแล้ว
อืม
ข้างนี้หายข้างนี้เป็น
เออธรรมดาโบราณขึ้นจุกเดียวผีผีพักบัวขึ้น
เอ้า
เนี่ย
จากเดียวนี่มันมันย้าย
ใช่เนี่ยข้างนี้หายแล้วเนี่ย ยังเป็นรอยอยู่เลยหายแห้ง
อืม
เนี่ยข้างนี้มาขึ้นอีกเนี่ย
แต่คน คนโบราณอยุธยาบาเราพูดอะคือว่ามันขึ้นเป็นจุกที่เดียว
อืม
นี่มันย้ายอ่ะ
พี่ถัง พี่ถังตาน่ะ คุณตาน่ะเป็นหมอฝีเอาปูนมาศูนย์เราก็น้ำลายใต้ลิ้นก็แล้ว
ครับ
เออ
ปูนก็แล้ว
เออ
แกศูนย์แล้วก็ไปตอกที่เสาศูนย์ที่เสาแล้วตะปูตอกแล้วหาย
เออมันมันเออ
อืม
แล้วก็ส่งกันข้าวหนมปลากิม
เออเออ
อืม
เราก็จำไว้
เออ
แล้วมันเราก็อธิษฐานน่ะเออพุทธังสูญหายธรรมังสูญหายทางทางสูญหายก็เอาปูนมาศูนย์ มันก็ไม่หาย น้ำลายมันก็ไม่หาย หนักๆเขาก็เอาเอากลัวไอ้เบตาดีนอะกลัวติดเชื้อ
เออ อิตาดีนเออ
เวลาอาบน้ำก็เอาไอ้ไอ้อะไรที่เขาฆ่าเชื้อ
อิตาดีนทา อ่าอ่ายาฆ่าเชื้อ
ผสมน้ำ
อ่า
ทามันก็ไม่หาย เนี่ยกินยาแก้แพ้ตั้งแต่มาตีหนึ่งสองเม็ดแล้วเช้าสองเม็ดแล้วมานี่อีกสองเม็ด
อืม
เนี่ยหกเม็ดนะมันถึงว่าไม่งั้นมันขึ้นโอ้โหบอกไม่ถูกเลย
อืม โอ้
ขึ้นเป็นผื่นอย่างเงี้ย ก็เนี่ยกะว่าถ้าไม่มาหานี่ก็จะไปโรงพยาบาลแล้ว ไปหาหมอเดิม
อื
ไม่ใช่นึกว่ามาแล้วตัดต้นถ้าฉันอยู่จะตัดต้นไม้ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ตัดต้นมา
ม ตอนตอนที่คุณพ่อสง่าเป่าคุณแม่รู้สึกยังไง
ก็ดีขึ้นค่ะ
อะขนาดที่เป่าเนี่ยนะ
ดีขึ้น
อ๋อ
เนี่ยจากตาเมื่อกี้มันขึ้นตาไงมันมองแล้วมันลายมันมันรู้สึกมันยังไงไม่รู้ นี่แกเป่ารู้สึกมันโล่ง
อืม
ตานะ
อืม
มันขึ้นที่ตาไงแล้วนี่มันเรากินยาแก้แพ้แล้ว
อ๋อ
เออมันขึ้นตามมันขึ้นหมดขึ้นตามหมด
มันซา เนี่ย แล้วก็แกก็เป่าถอนพิษให้เนี่ย
เออเออเออ
อืม อืม
เนี่ย เนี่ย เรื่องจริง มันจะเป็นบุญกุศลไงก็ไม่รู้
อืม
เอา
นะ
อืม
ล้างเนื้อชอบล้างยาบางคนไม่ใช่ไม่นั่นนะ
อ่าใช่ ถ้าไม่นั่งกับวันจันทร์ก็ต้องไปหาอีกทีหนึ่ง
บางคนไปหาหมอแพงไม่ถูกมาหาหมอหมอหมอถูกหาย
ไม่เพราะถ้ามันขึ้นอีกอะกลับไปถ้ามันขึ้นผื่นอีกอะมันขึ้นไม่เป็นอันหนับมันนอนมันทายาหมองกระปุกสองเวลาทาให้มันร้อนไงมันจะได้
อืม
เออมันร้อนเออไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น แล้วมันไม่คัน
อืม
เออมันลมพิษลมพิษเรามองทางมันก็
อืม
มัน
หายไม่ขึ้น
มันคันมันร้อนแล้วมันคันด้วย
เออรู้แล้วลมพิษเออก็เหมือนลมพิษโบราณมาเอาเอาเอาปู
นั่นแหละเป็นปื้น
เอาปูกับเหล้าแล้วจะมองทางมันหายปื้น
อื ม
ก็ใช่ก็เนี่ย
เนี่ยมันเหมือนลมพิษ เหมือนประดงประดงเลือดเนี่ย
ก็บอกมัน เนี่ยเนี่ยมันขึ้นเต็มเลยนะ
เออเห็นแล้วเหมือนประดงเลือดเลยเนี่ยเออเนี่ยเป็นผื่นเงี้ย
เนี่ย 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 ขึ้นเต็มเลย
เหมือนประดงเลือดเลยเนี่ย
ขึ้นทั้งตัวทั้งหัวทั้งอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยเหมือนประดงเลือดประดงลมนะพี่มาไหม
อืม
เนี่ย
ไหมคะเนี่ย
ไปแล้ว
ดีมากเลยอ่ะ เนี่ย ขาจะปวดหลังนั่งห้องน้ำไม่เสียวหลัง
อืม
แล้วก็ปวด แต่ก็จะมีมาเป็นตะคริวนิดๆเนี่ยวันนี้มันเริ่มเป็นตะคริวมันหนาวแล้วไงก็ไม่ทราบเป็นตะคริว
อืม อืมอืม
แล้วก็ เป็นผื่นยังไม่หาย
อืม
ผื่นที่ว่าขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ขึ้นน้อย
อืม